แทร็ก 1 เรื่อง โลงสนเศร้า ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาเพื่อคนตาบอด ของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ 78/2 ถนนติวานนท์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี 11120 โทรศัพท์ 02 583 6518 02 962 5818 เรื่อง โลงสนเศร้า ผู้แต่ง อากาธา คริสตี้ รัตนชัย เหลืองวงงาม แปล สำนักพิมพ์ บริษัทสร้างสรรค์บุ๊ค จำกัด พิมพ์ปีที่ 2549 พิมพ์ครั้งที่ 1 ผู้อ่าน นางสาววราภรณ์ พวงจันทร์ คำนำ อากาธา คริสตี้ สมญานามราชินีแห่งนวนิยายแนวอาชญากรรม สำหรับอากาธา คริสตี้ บ่งบอกถึงคุณภาพผลงาน ความสามารถของผู้ประพันธ์ และแรงศรัทธาชื่นชอบจากผู้อ่านได้เป็นอย่างดี สถิติจำนวนจำหน่ายได้ในภาคภาษาอังกฤษถึงพันล้านเล่ม และภาคภาษาอื่นๆทั่วโลกอีกกว่าพันล้านเล่ม ในวงเล็บ เป็นรองเพียงแต่คัมภีร์ไบเบิลและวรรณคดีของเชกสเปียร์เท่านั้น นับเป็นจำนวนจำหน่ายได้ที่สูงสุดและเป็นเบสต์เซลเลอร์อันดับหนึ่งตลอดกาลของหนังสือแนวนี้อย่างเต็มภาคภูมิ ภาพลักษณ์และบุคลิกภาพของนักสืบชั้นเยี่ยมอย่างเฮอร์คูล ปัวโรต์และมิสมาร์เปิลก็ครองใจนักอ่านทั่วโลกมายาวนานกว่า 80 ปี อากาธา คริสตี้ เกิดเมื่อคริสตศักราช 1890 ที่เมืองทอร์คี ประเทศอังกฤษ ในตระกูลผู้ดี บิดาเป็นชาวอเมริกัน มารดาเป็นชาวอังกฤษ เธอมีพี่ชายและพี่สาว ซึ่งอายุมากกว่าเธอถึง10 กว่าปี วัยเด็ก เธอรับการศึกษา เน้นหนักในด้านการเข้าสังคม การสมาคม การดนตรี และการเต้นรำเป็นอาทิ เสมือนหนึ่งการเตรียมตัวแต่งงานกับผู้มีฐานะดีตามค่านิยมสมัยนั้น เธอเขียนโคลงกลอน เรื่องสั้น เรื่องยาวบ้าง แต่ก็เพียงเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ความเป็นผู้มีความใฝ่ฝัน จินตนาการ อ่านหนังสือทุกประเภท ช่างสังเกตสังกา และมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศเป็นระยะระยะตลอดชีวิต ได้กลายเป็นขุมทรัพย์แห่งวัตถุดิบที่เธอสามารถตักตวงออกมาถ่ายทอดเป็นนวนิยายชิ้นเยี่ยม เรื่องแล้วเรื่องเล่าได้อย่างไม่หมดสิ้นและไม่ซ้ำซ้อนในเวลาต่อมา ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เธอสมัครเป็นพยาบาลอาสา จ่ายยาให้ผู้ป่วย ทำให้เธอได้เรียนรู้เรื่องราวของยาพิษชนิดต่างๆ จุดประกายให้เธอเริ่มต้นคิดผูกโครงเรื่องนวนิยายฆาตกรรมในรูปแบบการวางยาพิษขึ้น งานเขียนเรื่องแรกของเธอคือ The Mysterious Affair at Styles T-H-E The Mysterious M-Y-S-T-E-R-I-O-U-S Affair A-F-F-A-I-R at A-T Styles S-T-Y-L-E-S ในปี 1920 เป็นการเปิดตัวนักสืบผู้ดีร่างเล็กชาวเบลเยียม เจ้าระเบียบ และฉลาดหลักแหลมผิดมนุษย์มนานาม เออร์คูล ปัวโร หลังจากนั้นเธอเริ่มรู้สึกสนุกและท้าทายที่จะถ่ายทอดประสบการณ์และจินตนาการออกมาเป็นนวนิยายแนวสืบสวนมากขึ้นมากขึ้น เรื่องที่โดดเด่นบางเรื่องถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เช่น Ten Little Indians T-E-N Ten Little L-I-T-T-L-E Indians I-N-D-I-A-N-S Death on the Nile B-E-A-T-H Death O-N on the T-H-E Nile N-I-L-E และ Murder on the Orient Express M-U-R-D-E-R Murder O-N on the T-H-E O-R-I-E-N-T Orient E-X-P-R-E-S-S Express เป็นต้น บางเรื่องถูกนำไปแปลงเป็นละครเวที เช่น Alibi ALIBI จากเรื่อง The Murder of Roger Ackroyd The Murder Murder of Roger Roger Ackroyd Ackroyd และ The Mousetrap The Mousetrap Mousetrap ซึ่งเปิดแสดงต่อเนื่องในประเทศอังกฤษกว่า 50 ปี เป็นต้น จุดเด่นในงานเขียนของอกาธา คริสตี้ คือการสร้างปมปริศนาท้าทายความคิดและสติปัญญาของผู้อ่าน ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกของตัวละคร บทสนทนา การดำเนินเรื่อง และการวางปมเงื่อนพรางไว้เป็นระยะระยะ ทำให้ผู้อ่านรู้สึกสนุก กระหายใคร่รู้ให้ได้ว่า ใครคือฆาตกร ความที่คริสตี้เป็นผู้หญิง เธอจึงถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างนุ่มนวล ละเมียดละไม และอ่อนไหวอีกโสตหนึ่ง ถึงแม้งานเขียนของเธอเป็นงานสกุลฆาตกรรม อาชญากรรม แต่เธอไม่ได้สอดใส่ความรุนแรง ความสยดสยองพองเกล้า หรือการบีบคั้นความรู้สึกอย่างน่ารันทดหดหู่ไว้ในเรื่องเลย เธอมุ่งเน้นความเพลิดเพลิน ความมีสติ มีปัญญา เพื่อคลี่คลายปมฆาตกรรมเป็นสำคัญ นับเป็นการเล่นกับผู้อ่านอย่างชาญฉลาด ไม่เป็นพิษเป็นภัย และอ่านได้ทุกวัยทุกเมื่อ อกาธา คริสตี้ได้รับยศขุนนางแต่งตั้งเป็นแดม ในวงเล็บเทียบเท่าอัศวิน เมื่อคริสตศักราช 1971 มีผลงานนวนิยายแนวอาชญากรรมรวม 80 เรื่อง บทละคร 19 เรื่อง นวนิยายโรแมนซ์แบบลึกลับ รวม 6 เรื่อง และสารคดี 4 เรื่อง เป็นแนวอัตชีวประวัติและการท่องเที่ยว ผลงานของเธอยังคงได้รับการตีพิมพ์ครั้งใหม่อย่างต่อเนื่อง กระทั่งปัจจุบัน มีแฟนนักอ่านรุ่นใหญ่ รุ่นเยาว์ รุ่นใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรุ่นแล้วรุ่นเล่า บ่งชี้ถึงความเป็นงานอมตะตลอดกาลได้เป็นอย่างดี อากาธา คริสตี้ เสียชีวิตเมื่อคริสตศักราช 1976 หนังสือ An Autobiography อันเป็นอัตชีวประวัติที่เธอเขียนขึ้นเอง ได้รับการตีพิมพ์ในอีก2 ปีถัดมาคือ คริสตศักราช 1978